ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
ฮ่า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 ท่านเม้งข้าคิดว่าท่านนั้นคงจะแก่ขึ้นเรื่อยๆแล้วละมั้งเนี่ยถึงขนาดที่ว่ายอมให้เด็กเมื่อวันซืนกดดันท่านถึงขนาดนี้ ข้าต้องขออภัยจริงๆที่มีเรื่องที่น่าขายหน้าเช่นนี้เกิดขึ้นแต่ว่าไอ้เจ้าซูซินนั่นมันเป็นคนที่พวกเราไม่สมควรที่จะไปดูถูกมัน พวกท่านเชื่อหรือไม่ว่าไอ้เจ้าหมอนั่นมันใช้เวลาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเองในการไต่เต้าจนมีสถานะดังเช่นทุกวันนี้จากลำดับล่างสุดของกลุ่มอินทรีเชียวนะ อีกทั้งท่านลุงของข้าเฉินเจ้าผู้ที่ซึ่งอยู่ในระดับยอดฝีมือนั้นยังถูกมันสังหารลงอีกด้วย ไอ้เจ้าหมอนั่นสามารถสังหารคนที่มีฝีมืออยู่ในระดับยอดฝีมือได้อย่างนั้นเหรอ นี่ท่านคงจะต้องล้อข้าเล่นแน่ๆเลย เรื่องที่ข้าเล่านั้นเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน ในเวลานั้นเองหัวหน้าใหญ่ของกลุ่มอื่นๆในเขตจางหนิงแห่งนี้นั่นก็ได้อยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกัน ไอ้เจ้าซูซินมันได้ปลดปล่อยพลังแห่งจิตวิญญาณออกมาภายนอกเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ว่าเพียงแค่การลงมือครั้งเดียวของเจ้าหมอนั่นมันกลับสามารถสังหารท่านลุงของข้าได้ ฮะพอได้แล้ว ปลดปล่อยพลังแห่งจิตวิญญาณออกมาอย่างนั้นเหรอนี่ท่านคิดว่าคนที่มีฝีมืออยู่ในระดับยอดฝีมือนั้นแข็งแกร่งขนาดไหนกันแน่นี่ท่านคิดจริงๆเหรอว่าคนที่มีฝีมืออยู่ในระดับนั้น จะพลาดท่าเพียงเพราะว่าอีกฝ่ายสามารถปลดปล่อยพลังแห่งจิตวิญญาณออกมาได้กันนะ ตาแกเม้งข้าว่าท่านเลิกแต่งเรื่องมาหลอกพวกเราสักทีเหอะสาเหตุที่พวกเรามาที่นี่นั้นก็เพียงเพื่อที่จะตามหาสมบัติของท่านตู่หยวนพวกเราต้องการให้ท่านช่วยระบุตำแหน่งของสมบัติเหล่านั้นก็เท่านั้นเองณบ้านพักของซูซิน ภารกิจ สังหารศัตรูที่เป็นฝ่ายธรรมะ ภารกิจนี้ถือว่าเป็นภารกิจเสริม รายละเอียดภารกิจ จงสังหารลูกศิษย์ของฝ่ายธรรมะลงซะ โดยที่รางวัลการสังหารก็คือแต้มคะแนนคนโฉด จำนวนของคะแนนที่จะได้รับนั้นแปรผันโดยตรงกับระดับพลังของลูกศิษย์ที่สามารถสังหารลงได้ ซึ่งคะแนนสูงสุดที่สามารถได้รับต่อคนนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนน ฮ่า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 ศัตรูที่เป็นฝ่ายธรรมะอย่างนั้นเหรอ นี่ข้าโดนผลักไสให้เป็นคนชั่วแบบเต็มรูปแบบเลยนี่นะ ฮ่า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  ข้าขอยอมรับภารกิจนี้ ตกดึกในคืนนั้นเอง ในขณะที่ซูซินกำลังเดินอยู่ในเขตการปกครองของตัวเอง ฮะ นั่นใครนะ ซูซิน เจ้าจงตายซะ ยา รับนี่ไป ไอ้เจ้าหมอนี่มีฝีมืออยู่ที่ระดับสูงสุดของคนธรรมดาเลยอย่างนั้นเหรอ ใครเป็นคนส่งเจ้ามากันแน่ อ้า น้อย ซูซิน ข้าจะกลับมาเอาชีวิตเจ้าวันหลังอย่างแน่นอน ฮึบ ไอ้เจ้าหมอนั่นมันเป็นใครกันแน่ ถึงแม้ว่าระดับพลังในการบ่มเพาะของเจ้าหมอนั่นจะไม่ได้ทำให้ข้าตกใจก็เถอะ แต่ว่าทักษะการเคลื่อนไหวของเจ้านั่นช่างน่าสนใจยิ่งนัก ฮะ เสียงนั่นมัน เกิดอะไรขึ้นกัน ฮึบ อย่าบอกนะว่าเจ้าหมอนี่คือนักลอบสังหารเมื่อกี้นี้ มันอยู่ตรงนั้น ซูซิน ทำไมเจ้าถึงได้มาอยู่ที่นี่กัน เมืองจันทราแห่งนี้นั้นคือหนึ่งในเขตพื้นที่ของข้า ทำไมข้าถึงจะมาอยู่ที่นี่ไม่ได้กันล่ะ ในทางกลับกัน ข้าควรจะถามเจ้ามากกว่า ว่าทำไมกลุ่มสามยอดฝีมือของพวกเจ้าถึงได้นำกำลังคนบุกเข้ามายังเขตพื้นที่ของข้าในเวลากลางดึกเช่นนี้ นะนี่มัน จางฉิงฟางงั้นเหรอ พี่ใหญ่เจ้าหมอนี่คือจางฉิงฟาง ฮะ สูสินเจ้าวอนหาที่ตายแล้ว รับนี่ไปซะ ดาบเก้าวิญญาณ ยา ฮะฮะ นะนั่นมันอาวุธระดับธรรมดาอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่ได้เป็นคนสังหารเจ้าหมอนี่และพวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่กันล่ะ พวกเราสองคนมีนามว่าเจียงหยวนตงและหรวนหมิงเย่พวกเราทั้งคู่มาจากสามตระกูลใหญ่จากเขตเซียงหนานและคนที่ตายอยู่บนพื้นนั้นมีนามว่าจางฉิงฟางซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของสามตระกูลใหญ่เช่นเดียวกัน พวกเราทั้งสามเดินทางมายังเขตจางหนิงแห่งนี้พร้อมๆกันสูซินเจ้านั้นกล้าดียังไงถึงได้สังหารคนจากสามตระกูลใหญ่เช่นนี้ <laughs> ตอนนี้ข้าพอจะเข้าใจสถานการณ์แล้วล่ะ มีใครบางคนพยายามจะใส่ร้ายข้าอยู่อย่างนั้นสินะ <laughs> น่าสนใจดีนี่ สูซินนี่เจ้ากำลังแสยะยิ้มอะไรอยู่นี่เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถดูถูกพวกเราสามตระกูลใหญ่จากเซียงหนานได้เพียงเพราะว่าเจ้านั้นเป็นผู้ที่คุมเขตจางหนิงแห่งนี้อย่างนั้นเหรอ ข้าเองก็ได้อธิบายในส่วนของข้าไปแล้วข้านั้นไม่ได้เป็นคนลงมือสังหารเจ้าหมอนี่ข้าเองก็รีบวิ่งมาที่นี่เพราะข้าได้ยินเสียงร้องเมื่อกี้นี้เช่นเดียวกัน พวกเรานั้นเห็นชัดๆเลยว่าเจ้าหมอนี่มันพยายามบ่ายเบี่ยงโย ข้าว่าทางที่ดีพวกเราควรจะรีบจับกุมตัวมันกลับไปให้เร็วที่สุด ช้าก่อนในเมื่ออีกฝ่ายยังคงพยายามปฏิเสธอยู่งั้นพวกเราก็จะขอตรวจสอบสภาพศพก่อน พี่ใหญ่ข้าได้ตรวจสอบสภาพศพของเขาแล้วข้าพบว่าเขาถูกสังหารภายในกระบวนท่าเดียวซึ่งนั่นทำให้พวกเราไม่สามารถได้ข้อมูลอะไรมาจากศพของเขาเลย ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้าพูดผิดแล้วละ บาดแผลที่เกิดขึ้นนั้นเป็นหลักฐานชั้นดีเลยละ น้อย เจียงหลิง